โอ้โหลิ้นยาวจังเลย
โหอร่อยเลย เราจะมารีวิวสวนสัตว์อะไรนะ
อยุธยาไลออนปาร์ค
อยุธยาไลออนปาร์คกันเดินทางเย้ ตอนนี้เดี๋ยวให้แม่ซื้อรู้สึกว่า คนไทย150ต่างชาติ300เด็ก50ผู้ใหญ่150
สำหรับผู้ใหญ่150 บาทแต่ว่าสำหรับโนอาฟรี
โอ้
นี่ ปิ๊บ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  นี่มี activity ต่างๆนะจ๊ะ
ไปต่อครับไปเย้ ชอบไหมครับ เจ๊เกี๊ยกเหรอ
ไงคะวันนี้
วันนี้สนุกมากแล้วก็มาไม่แบบคือคุ้มมากอ่ะ
โอ้โห
แล้วยังเก็บไม่หมดต้องมาต่อ
เก็บไม่หมดเนาะ เออใหญ่ใหญ่
นี่หมดแรงแล้วนี่ง่วง
คุ้มจริงคุ้มจริง
ง่วง
นี่เด็กๆง่วงแล้วเห็นไหม
งั้น เด็กๆง่วงแล้วนี่หลับแล้ว สนุกมากเลย
ใช่อยากแนะนำเนาะคุณพ่อคุณแม่
ได้ มาเที่ยวกันเยอะๆใช่ใช่ใช่
มาเที่ยวใกล้กรุงเทพนิดเดียวเอง โอเคไปกันหน้าดูข้างหน้ากัน